สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้แม่น้อยจะเฮ็ดก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ ฉบับรวดเร็วรวบรัดตัดตอนนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมลงไป ใส่ฮากผักชีลงไป ใส่พริกไทยลงไป ผัดก่อนนะคะ เพิ่งกลับมาจากสอบแล้วก็ไปเยี่ยมหมู่ ไปนั่นไปนี่ กลับมาดึกนะคะ จะเฮ็ดก๋วยจั๊บทางด่วนกินนะคะ ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ ฉบับทางด่วนเนาะค่ะ แล้วแม่ก็จะเขียนชื่อหน้าคลิปไว้จั่งซี้นะคะ ผัด รากกระเทียม รากผักชี กระเทียม พริกไทย ให้หอมนะคะ เราจะเฮ็ดแบบทางด่วนเหมือนเดิมค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ พอหอมเหลืองแล้วแม่น้อยก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ผัดให้หอมน้ำตาล มีกลิ่นไหม้น้ำตาลนะคะ ทางด่วนจริงๆ ด่วนแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ผัดเอากลิ่นหอมของน้ำตาลก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นแม่น้อยก็จะใส่หมูลงไปนะคะ ใส่หมูหั่นนี่แหละค่ะ ลงไปผัด รวนให้หอมนะคะ ให้มันแห้ง ไปผัดรวนให้หอม การผัดหมูก่อนเฮาสิเฮ็ดน้ำซุปจ้ะ ถ้าเฮาเฮ็ดกินแบบด่วนๆแบบนี้ มันจะเฮ็ดให้หมูเด้งดึงนะคะ จะบ่เป็นเปื่อย มันสิบ่เละและบ่เปื่อยเกินไปนะคะ จากนั้นใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดเดียวก่อนนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ เรามาดูเหตุผลกันนะคะ ทำไมแม่น้อยต้องทำอย่างนี้ ใส่ข้าวต้มลงไป ไข่ต้มลงไปนะคะ ไข่ต้มแล้วลงไป นี่ค่ะ เฮาจะเฮ็ดให้ไข่เฮามันมีแสงสีเสียงก่อนนะคะ เราจะเป็นก๋วยจั๊บพะโล้ ก๋วยจั๊บทางด่วนแล้วกันเนาะ ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่พะโล้ สิเอิ้นหยังก็ได้หรอกค่ะเฮ็ดเอิ้นหยังก็แม่นเบิดแหล้วเนาะค่ะเนาะเขาก็จะเนี่ยแป๊บนึงไข่เขาก็จะนั่นนะคะเขาจะเคี่ยวให้ไข่เขาได้สีก่อนนี่คือทางด่วนนะคะนี่คือก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ทางด่วนของแม่ยายน้อยนะคะ เขาจะเคี่ยวให้ได้สีก่อนในช่วงนี้เขาก็จะปรุงเลยนะคะ รสดีค่ะ น้ำมันหอยนะคะ สีเขางามแล้วแน่นอนค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ ไข่เราก็จะสีสวยใช่ไหมล่ะถ้าเราจะทำทางด่วน จากนั้นเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะลงไป เห็นไหม เห็นไข่เขาบอกง่ายนิดเดียว สบายสบายจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปทีนี้ เติมน้ำลงไปเท่าที่เขาต้องการ เขาเสียบ ก๋วยจั๊บพะโล้ทางด่วนนะคะก๋วยจั๊บเส้นใหญ่พะโล้ทางลัดทางด่วนก็ว่ากันไป น้ำก็เฮ็ดทอดที่เขาสิใส่นะคะ เสร็จสับแล้วนะคะมีอะไรก็ต้ม เส้นไว้แล้วนะคะเส้นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ก็ลวกไปแล้วเดี๋ยวเราสิมาเทใส่ถ้วยกันค่ะ เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆตามภาษาไม่น้อยอีกนะคะเดี๋ยวเราย่ายมองเม็ดแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราจะไปใส่ถ้วยกันจ้ะเข้ามาเสร็จสับแล้วเราก็จะมาเทใส่นะคะ เนี่ยกันยกหม้อมาแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็ตัก ใส่เลยนะคะตักหมูเข้าใส่ นี่ พะโล้เราก็ทำแล้วนี่ไงผ่าครึ่งแล้วด้วยเห็นไหมไข่เราง่ายๆเห็นว่าต้มแป๊บเดียวสีไข่เขาก็งามเห็นบ่คะน่ากินบ่คะ ง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะ ง่ายบ่คะพี่น้อง ลองเอาไปทำดูนะจ๊ะ อันนี้เราก็จะเทน้ำลงไปนิดนึง ก็ต้องน้ำมากมายไม่น้อยบ่มักน้ำหลาย มักซ้ำนี่ ใส่ไม่ได้ก็จะใส่นี่นะคะ ผักชี ใส่ลงไป ใส่เท่าที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวพี่น้อยยกหน้าจาน นี่เลย ยกจานมาแล้ว เดี๋ยวกระดาษเช็ด นิดนึงมันเลอะ ช้อนมาคนนิดหน่อยนะคะ นี่คือทางด่วนและง่ายๆอีหลีนะคะ เห็นบ่คะ คนเข้าไปทีละค่ะ เนี่ย เราก็ใส่ผักชีเราเข้าไป เนาะ น้ำมันน้อยไปเราก็ค่อยใส่น้ำอีก เนี่ย เราก็จะจัดให้พี่น้องเห็นว่านี่ก๋วยจั๊บทางด่วนเฮามันน่ากินบ่ เดี๋ยวแม่น้อยก็ใส่น้ำให้เบิ่งอีกนิดนึง เพราะมันหน่อยไป หน่อยก็หน่อยเกินเนาะค่ะ นี่ ใส่ลงไปค่ะ นี่เลยก๋วยจั๊บทางด่วน สไตล์แม่ไหญ่น้อย พริกไทยก็ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว นี่เลยใส่พริกป่นลงไปนะคะ นี่กินเผ็ดนะคะ ปรุงให้เบิ่งเลยนะคะ กระเทียมเจียว น้ำตาลใส่เพิ่มอีกนิดนึง เพราะเขาให้ความหวานไปแล้วนะคะ ใส่นิดหน่อยอ่ะ น้ำปลานิดหน่อย ปรุงให้เบิ่งเลย เผ็ดเปรี้ยวหวาน นี่ค่ะ น้ำส้มสายชู เนี่ย เสร็จสรรพเรียบร้อย พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ เมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ สีสันน่ากินบ่คะเนี่ย เห็นบ่คะ แป๊บเดียวได้กิน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลย เห็นบ่คะ ลองไปทำดูนะจ๊ะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ